ชื่อวารุณี วิระแก้วค่ะ
วรุณีเป็นมหาลัย
ไอ้เป็นลมวิ่งตามตัวตามเส้นน่ะค่ะ
ปวดตามตัวตามเส้น
ลม ลม
มี
ลมค่ะ
ลมวิ่ง
ลมขึ้นลง
ค่ะ ค่ะ
ตามตัวตามเส้น
ค่ะ
ทำให้เจ็บทำให้ปวดหรือเปล่า
ก็มัน มัน มัน เดี๋ยวนี้มัน
รำคาญเฉยๆ
รำคาญเสียงดังชาวบ้าน <chuckles>
ท่านเทวดาลมทำให้ปวดทำทำให้ขึ้นลงทำให้รำคาญ แล้วเธอแก้ให้ใครอยู่ในเวลานี้
อ๋อ จะ จะจบแล้วค่ะ จบวันที่ สาม
อ๋อจบวันที่สามนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาถามของใหม่
ค่ะ
ว่าลมที่แล่นอยู่ตามตัวนั้นเป็นเรื่องของใครวิญญาณของใครเทพเทวดาหรือเปล่า หรือมีเจ้ากรรมนายเวรเสริมสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่
เป็นลมใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เจ้านั้นแก้ให้ใครเล่าหนา
ที่ผ่านมาแก้ให้เด็กเหรอ
จะแก้เด็กเลยมาตั้งนานแล้วค่ะ
จบไปแล้วแล้วที่ตอนนี้เขาแก้ให้ใครอยู่
ค่ะ แก้ให้ให้ลุงที่ว่าลุง ลุงไปเกิดแล้วเป็นมนุษย์ไงคะ
แก้ให้ลุงค่ะ
ให้ลุง
ลุงไปเกิดแล้วเป็นมนุษย์
ช่วยลุงไปใช่ไหมตอนนี้จะจบแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันที่สามจะจบแล้วลมที่ขึ้นตามตัวเป็นลมของใครลมของลุงหรือลมของใคร
อ๋อมันเป็นมา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
คุณแม่เป็นแบบลมอะค่ะ มาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วท่านเทวดาเป็นเพราะเหตุใดกรรมอะไรทำให้เป็นอยู่อย่างนี้
ตอนนี้นะท่านเอ๋ย ยังไม่เห็นอะไรเลยหรอกนะ มันเป็นธาตุดินน้ำลมไฟนั่นแหละค่ะ หากเราหนาปฏิบัติกันให้ดี เพ่งพิจารณาแหละท่านเอ๋ย ถ้าไม่มีลมเลยเราก็ตายสีแง่สี
เครียดไปเปล่าคิดมากไปเปล่า
อ๋อไม่ไม่ค่ะ เป็น เป็น เป็นตลอดแล้ว แล้วเรอออก เอิ๊ก ๆ อ๊ากๆค่ะ
ธาตุไม่ดีธาตุไม่ดีแสดงว่าระบบย่อยไม่ดี
ค่ะ
กินอะไรเข้าไปกลายเป็นแก๊สกลายเป็นลม
อ๋อ ค่ะ
ขับอยู่ในตามตัวตามนี้
ค่ะ
ก็ปฏิบัติให้ผ่องใสเบาใจจะดีขึ้นใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย พิจารณาเลยนั่นแหละนะ มองเห็นความเกิดขึ้นนั่นแหละครา นี่แหละนะก็จะเบาบางที่ใจเราแล
อ้าวเอาเป็นว่าตอนนี้หันไปใส่ใจเรื่อง
ค่ะโอเคค่ะ
เรื่องการปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ
ปฏิบัติมาก็มากรายเลย หลายวันแล้วสินะ ควรจะพัฒนาแล้วสิครา
ยกจิตอย่าไปกลัวตาย
ใช่แล้ว
ปฏิบัติมากอย่าไป
ตายก็เจอค่ะ
โอเคค่ะ
ใจก็ไป
ค่ะ
อ้าวตามนี้
ค่ะ
ลายต่อไป
ไม่ ไม่มีอะไร